บางกอกรอยัลพร็อพเพอร์ตี้เราคือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง เราอยู่ในธุรกิจปีนี้ปีที่ 6 กำลังย่างเข้าสู่ปีที่ 7 บางกอกรอยัลพร็อพเพอร์ตี้เรายึดหลักในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ
สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์ครับกับช่วงเวลาของรายการบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา 2 ตรงท่าข้ามเทียนทะเลนะครับพามาชมบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับ4 นอน 3 น้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย66 ตารางวาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาดูพื้นที่กันข้างนอกก่อนนะครับบ้านนี้นะฮะก็มีการรีโนเวทใหม่นะครับพื้นที่ข้างๆนะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยให้ด้านข้างนะครับและด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ปูลักษณะของที่เป็นหินกรวดไว้ให้ก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรามีตัวอย่างในการที่จะปูลักษณะของที่เป็น หญ้าเทียมนะครับเราสามารถในการที่จะปลูกหญ้า โดยทั่วไปก็ได้เนาะหญ้าธรรมชาติหรือลักษณะของเป็นหญ้าเทียมก็ได้นะครับหรือเราจะอาจจะแปลงเป็นนะครับพื้นที่นะครับในการจะปูพื้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับจอดรถได้นะจอดข้างหน้าได้นะครับพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้ครับปกติก็จะเป็นลานจอดรถนะครับที่จอดรถนะครับแต่มีการต่อเติมเป็นห้องนอนอีกหนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ภายในบ้านกันนะครับเข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็จะเจอห้องโถงห้องรับแขกก่อนเลยนะครับพื้นที่กว้างขวางมากนะครับมีหน้าต่างนะครับแล้วก็มีตัวมุ้งลวดนะครับกันพวกแมลงยุงอะไรต่างๆนะครับไว้รับลมด้วยเนาะ เราก็มานั่งดูบรรยากาศได้นะครับกว้างขวางครับบริเวณนี้เราจะตั้งเป็นของที่เป็นโซฟาไว้รับแขกนะครับตรงนี้อาจจะมีวางเป็นโต๊ะนะครับนั่งทานข้าวนั่งคุยกันสบายๆนะครับรวมถึงมีพื้นที่ทางด้านนอกนะครับเราสามารถเปิดประตูออกไปเดินชมบรรยากาศต่างๆได้นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะนอกจากมีห้องโถงแล้วนะครับยังมีการต่อเติมนะฮะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับซึ่งถือว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับบ้านที่อาจจะมีผู้สูงอายุนะครับหรือกรณีที่อยากจะรับแขกนะครับนี่ กว้างขวางเลยนะครับ คือปกติเนี่ยมันก็ตรงนี้มันก็จะเป็นลานจอดรถนะครับแต่มีการต่อเติมเป็นห้องนอนขึ้นมานะครับพื้นที่ก็กว้างขวางนะครับคนอาจจะวางเตียงนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าเข้ามาก็สบายนะครับญาติผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนอนอย่างนี้นะครับไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไปชั้น2นะครับ ความพิเศษอีกอย่างก็คือมีหน้าต่างนะครับในการจะรับลมนะครับทางด้านหน้าด้วยนะครับเพราะนั่งดูวงดูวิวอะไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากมีห้องนอนแล้วนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับให้1ห้องนะครับ1ห้องนะครับก็มีการรีโนเวททำสีใหม่ต่างๆด้วยนะครับ ก็เครื่อง สุขภัณฑ์ต่างๆพร้อมเนาะนะครับมีตัว shower นะครับตัวที่เป็นตัว ระบบชักโครกนะครับ ในการที่จะล้างหน้านะครับ ก็สะดวกสบายนะครับท่านอาจจะมาติดตั้งเพิ่มในส่วนของที่เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถทำได้นะครับและข้างๆที่ติดกันนะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ทำไว้พร้อมเลยนะครับสำหรับบ้านที่จะเข้ามาทำครัวนะครับมีซิงค์นะครับในการที่จะ ล้างทำความสะอาดนะครับมีในส่วนของที่ชั้นนะครับเราสามารถวางในส่วนของที่เป็นแก๊สต่างๆได้ด้วยนะครับมีปลั๊กให้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับ ก็จะมีนะครับเตรียมไว้พร้อมนะครับสำหรับเรื่องของการ ซักผ้านะครับเรามีในส่วนของ เครื่องซักผ้าก็มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับพื้นที่ข้างในครัวครับก็จะมีส่วนของที่เป็นประตูนะครับในการที่จะออกไปพื้นที่ทางด้านหลังบ้านนะครับหลังบ้านเนี่ยเราอาจจะใช้พื้นที่นะครับเป็นที่ลานตากผ้าก็สามารถทำได้นะครับออกสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของชั้น2กันครับชั้น2เนี่ยมีทั้งหมด3ห้องนอนด้วยกันครับ พื้นที่ชั้น2นะครับอย่างที่บอกเนาะมันจะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับแต่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอ เป็นห้องนะครับ ว่างๆนะครับตรงนี้ครับเราอาจจะเป็นพื้นที่ในการที่มานั่งเล่นก็ได้นะครับหรืออาจจะจัดเป็นห้องพระนะครับวางเป็นห้องพระนะครับรวมถึงก็จะมีระเบียงนะครับ ในการที่จะออกมายืนนะครับชมรับลมช่วงเช้าช่วงเย็นต่างๆก็ว่ากันไปสามารถทำได้นะครับเนี่ยลานตรงนี้ก็สะดวกสบายเนาะนะครับ มาดูกันก่อนนะครับชั้น3เนี่ยก็จะมีห้องนอน3ห้องนะครับห้องหลักก่อนเลยนะซึ่งเป็นห้องเมนของบ้านหลังนี้นะครับ กว้างขวางเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเมนจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ พื้นที่ส่วนของห้องนอนนะครับคุณจะวางเตียงนะครับ ตู้เสื้อผ้าที่วงทีวีนะครับหรือโต๊ะนั่งทำงานชิวๆสบายๆนะครับมีในส่วนของที่เป็นหน้าต่างนะครับในการที่จะรับลมนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวางสบายนะครับรวมถึงมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ ที่ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับทั้งในเรื่องของ การชักโครกนะครับการอาบน้ำนะครับก็สามารถทำได้กว้างขวางนะครับเตรียมให้กับทุกท่านพร้อมเลยนะครับอันนี้ห้องที่1นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันนะครับ ห้องที่2นะครับสำหรับชั้น2นะครับก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับมีในส่วนของที่เป็นตัวมุ้งลวดให้นะครับหน้าต่างนะครับก็สะดวกสบายรับลมเนาะนะครับคุณอาจจะมายืนดูวิวอะไรต่างๆนะครับตั้งเตียงนอนนะครับอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งห้องสำหรับลูกนะครับหรือ หลานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มาพักนะครับติดกับห้องนอนห้องที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น ห้องน้ำรวมของชั้น2เนาะนะครับก็มาอาบน้ำรวมที่ได้นะครับ มีในเรื่องของสุขภัณฑ์ต่างๆให้ครบเรียบร้อยนะครับก็เป็นการแชร์กันนะครับและห้องนอนที่3ครับห้องนอนที่3ห้องนี้ครับนี่ก็กระทัดรัดลงใหม่นิดนึงนะครับ อาจจะเป็นห้องลูกนะครับก็มานอนสบายๆนะ แบบกระทัดรัดนะวางตรงวางเตียงนะครับมีตู้เสื้อผ้านะครับ หน้าต่างเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของชั้น2นะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอย่างนี้นะครับเพราะค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ66 ตารางวานะครับมี4นอน3น้ำนะครับห้องรับแขกห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราไปสู่รายละเอียดกันด้านล่างอีกทีครับ สำหรับบ้านพฤกษ์ลดา 2นะครับตรงท่าข้ามเทียนทะเลนะครับบ้านหลังนี้ครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย66 ตารางวา4นอน3น้ำมีห้องรับแขกห้องครัวทุกอย่างพร้อมนะครับมีแถมให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะมีแถมตัวแอร์ให้นะครับสำหรับชั้นล่างนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวผ้าม่านนะครับนอกเหนือจากนั้นครับทีมงานเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของเครดิตให้กับท่านด้วยนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการที่ท่านสามารถผ่อนตรงกับบริษัทได้นะไม่ผ่านในเรื่องของส่วนของที่เป็นแบงก์ก็สามารถทำได้นะครับ คมนาคมครับสะดวกครับเพราะว่ามีทางด่วนนะครับที่เป็นเส้นทางจากกาญจนาภิเษกนะครับเลียบด่วนสุขสวัสดิ์ตัวบางพลีนะครับใกล้วัดบางกระบือนะครับสถานที่สำคัญครับเช่นห้างบิ๊กซีนะครับเซ็นทรัลโฮมโปรพระราม2นะครับมีโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับ ราคาเบาๆครับเพียงแค่ 5.49 ล้านบาทนะครับราคานี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับถ้าท่านชอบแล้วก็สนใจบ้านหลังนี้ครับทักกันมาได้เลยนะครับหวังว่าครับข้อมูลที่ทางรายการบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยมานำเสนอกับท่านครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยท่านพิจารณาในการซื้อบ้านได้บ้านดีๆเป็นของท่านนะครับท่านอยากได้บ้านโซนไหนมุมไหนนะครับทำเลไหนก็สามารถแนะนำกันมาได้ครับเดี๋ยวทางรายการจะไปทำการรีวิวแล้วก็นำมาแนะนำให้กับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe แล้วก็กดติดตามรายการบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยด้วยครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ